สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะรวมเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพ สอบถามและแจ้งเหตุได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง มีธนาคารอะไรบ้าง เราอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ เริ่มกันที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ 02-888-8888 กด 001 ธนาคารกรุงไทย 02-111-1111 กด 108 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 1572 กด 5 ธนาคารกรุงเทพ 1333 หรือ 02-645-5555 กดดอกจัน 3 ธนาคารไทยพาณิชย์ 02-777-7575 ธนาคารทหารไทยธนชาต 1428 กด 03 ธนาคารออมสิน 1115 กด 6 ธนาคาร CIMB ไทย 02-626-7777 กด 00